ข่อยอัดใหม่ได้เมื่อกี้มือข่อยไปถืก พ่อใหญ่ กี้มือข่อยไปถืก ข่อยอัดใหม่ได้นี่
ฮะ
ข่อยอัดใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
อัดแล้ว
ฮะ
<laughs> มือข่อยมันไปถืก
มันติดบ่
ข่อยถ่ายอยู่
โอเค
เขาขายเอาแผ่นละ 5 บาท สองแผ่นบ่หวานเองเนอะ
เอาดิ
จ้า เดี๋ยวทำให้
เอารูปนี้ เอารูปนี้ผสมกันเลย
โอ้ ว่าจักบาท
เอาแพนเค้ก 10 บาท
แพนเค้ก เอาหนูเอารูปอะไร
บ่เอา
เอามนุษย์ต่างดาว เอาใครสั่งมนุษย์ต่างดาวเมื่อกี้
ต่างดาวบ่รอดซ้ำ
อ่ะ
นี่ข่อยว่าข่อยเอา 20 บาท จะมาทอนให้ข่อยทำไม
เดี๋ยวทำไอ้นี่ให้น้องก่อนแป๊บนึง อันนี้รูปรถใช่ไหมเนี่ย มือกล้องก็ถ่ายเห็นไหมเนาะ มือกล้อง ถ่ายคนสวยด้วยนู่นน่ะ
สวย
<laughs> ถ่ายได้หน่อย อย่าก้มใกล้ลูก เดี๋ยวมันโดนเตา เอารูปรถ อ้าว รูปอะไรนะ เอานี้ไปเลยอ่ะ จ่ายตังค์ยัง ตัวนี้เลย
มึงเอาบ่เนี่ย เอาแพนเค้กแผ่นละ 5 บาท สองแผ่นบ่หวาน
เอาหนูรูปอะไร
เอาหัวใจก็ได้
เอารูปหัวใจใช่ไหม อันใหญ่ใช่ไหม อันใหญ่หรืออันเล็ก
เล็ก
ฮะ
เอาส่ำนั้นล่ะ
เค้กแน่ 10 บาท
อ่า
เป็นไง เจ้าวาดผีเป็ดเป็นบ่ เจ้าวาด
เอ้า
วาดหมาเป็นบ่ เนี่ยนะ วาดหมา หมา ไหนวะ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันเนาะครับเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ